สวัสดีทุกท่านนะครับผมวันนี้ กระเบนฟิชชิ่งนะครับ มาตกปลาที่บ่อปลาเกตนะครับผมวันนี้ก็วันที่6นะครับวันศุกร์ที่6มกราคม2566นะครับ
วันนี้สภาพอากาศที่บ่อมีลมแรงนะครับผมตอนแรกนั่งอยู่ตรง ฝั่งซุ้มนะครับฝั่งซุ้มลมแรงดูทุ่นไม่ไหวนะครับ ผมเลยย้ายมานั่งตรงท้ายบ่อนะครับผมฝั่งถนนฝั่งต้นโพนะครับ ก็น้ำมันนิ่งดีนะครับ ช่วงนี้อากาศเย็นนะครับผมก็ปลาไม่ค่อยกินเบ็ดเท่าไหร่นะครับผมต้องการที่จะดูทุ่นมันถนัดนะครับผม สังเกตในการทุ่นแบบข้อดำหรือว่า ข้อเดียวนะครับ ก็วัดได้เลยนะครับอาศัยการตีเกี่ยวครับเพราะว่ารอให้ปลากินจนทุ่นจมนี่คือเป็นไปได้ยากครับผม ต้องอาศัยว่าวัดถี่ๆนะครับผมถึงจะโดนตัวนะครับ หลังจากที่ตกมานะครับตั้งแต่6 โมงเช้าถึง10 โมงนะครับ ก็อาการทุ่นไม่ค่อยมีนะครับผมสังเกต ฟองเม็ดปลาก็ไม่มีนะครับผมเลย ผสมหัวเชื้อน้ำนะครับใช้ผสมหัวเชื้อน้ำสีเหลืองกับสีน้ำตาล ผสมเข้าไปนะครับผม พอตั้งแต่เริ่มตกตอนเช้าก็ไม่ได้ใส่เข้าไปนะครับ หมายที่ตกวันนี้ก็คนไม่ค่อยมานั่งกันเท่าไหร่นะครับมันปลาเลยไม่เข้ามารอเหยื่อนะครับ ก็ ผมเอาหัวเชื้อน้ำนะครับ ใส่ลงไปเพื่อล่อดึงดูดปลาเข้ามารวมฝูงนะครับผมตรงนี้นะครับ ก็เอาเหยื่อเก่าที่ผสมไว้นะครับผมก็เอามาผสมกับหัวเชื้อน้ำใหม่นะครับ เพื่อกระตุ้นปลาให้มารวมฝูงนะครับผม เพื่อที่จะเราจะได้ตกได้ต่อไปนะครับ
ได้แล้วครับสวย
คันวันนี้ใช้ระยะ21นะครับ21ก็เป็นคันไผ่ข้อดำนะครับซื้อมาจาก Lazada ราคา400กว่าบาทนะครับผมก็ใช้ได้ดีนะครับ เหยื่อที่ผสมไว้รอบเช้าหมดนะครับผมก็ผสมกันใหม่นะครับก็มีไฮเกรดนะครับแล้วก็ผสมกับรำหอม ก็เติมหัวเชื้อน้ำไปอย่างละ2ฝานะครับ มีปลาใหม่มาลงเพิ่มก็สักอีกชั่วโมงนะครับสักบ่ายโมงทุ่นก็เริ่มมีอาการดีขึ้นครับ ตอกถอนชัดเจนนะครับผม ก็ผมเปลี่ยนเป็นเบ็ดตัวเล็กนะครับเบอร์8เกี่ยวกุ้งแล้วก็
ได้แล้วครับสวยๆครับ
ตีไปเหยื่อเม็ดนะครับไว้ตกปลากินนะครับผม
วันนี้ใช้หัวเชื้อนะครับผม หัวเชื้อน้ำนะครับ ก็เติมไป2ฝาแล้วก็ มี ไฮเกรดแล้วก็ ผสมลำหอมนะครับ วันนี้ก็ใส่ไฮเกรดนะครับผสมลำหอมนะครับผม ลำหอม4ขีดนะครับแล้วก็ ไฮเกรด1โลนะครับผม แล้วก็ใส่หัวเชื้อน้ำนะครับ สีเหลืองกับสีน้ำตาลนะครับผม
เอาเหยื่อที่เราผสมไว้นะครับเอามาผสมน้ำ ทำเป็นเหยื่อนวดนิ่มนะครับนวดนิ่มหรือว่าจะเอาไปผสมกับกลูเตนก็ได้นะครับทำเป็นเหยื่อนวดนิ่มเอาไว้เกี่ยวตัวเบ็ดนะครับเอาเป็นปั้นเม็ดตกปลานะครับผม สลับกับกุ้งนะครับ
ได้แล้วครับสวยๆเลย โอ้หลุดจนได้หลุดจนได้ สวยเลยครับ สวยเลยครับตัวนี้ สุดยอด อมยกลอยนะครับตัวนี้ กินกุ้งนะครับ ได้อีกตัวหนึ่งแล้วครับ สำหรับวันนี้ก็หมดเวลานะครับผม ก็วันนี้ก็ ปลามาช่วงบ่ายนะครับลงปลานิล300 โลนะครับผม ก็ผมนั่งอยู่ท้ายบ่อก็มีอาการ ก็พอได้ตัวนะครับ ช่วงเช้าก็ปลากินห่างตัวนะครับผมมาได้กับปลาใหม่ช่วงบ่ายนะครับผม ก็เดี๋ยวมาดูผลงานกันครับว่าได้สักเท่าไหร่นะครับ มาดูผลงานวันนี้นะครับผม
200ค่าคันอ่ะ
นี่นะครับผมผลงานนี้นะครับก็พอได้อยู่นะครับผม
วันนี้กระเบนฟิชชิ่งขอตัวทุกท่านลาไปก่อนนะครับผมพบกันใหม่ในโอกาสหน้าฝากกดติดตามช่องเพื่อเป็นกำลังใจในการสร้างช่องต่อไปนะครับผมขอบคุณทุกการติดตามและรับชมโชคดีมีสุขทุกท่านสวัสดีครับ